คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย เดี๋ยวนะคะคุณยาย อ่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อยายสิเฮ็ดสูตรตรงบัดนี้
ค่ะ
เข้าทุกอันเลย เอาเด้อพระแม่นางกวักช่วยลูกช่วยหลานเด้อ
ค่ะ ค่ะคุณยายก็อธิษฐานนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นางกวักขอให้ท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมซื้อก็ให้เข้าเบิดทุกตัวทุกเด
อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้ลายทั้งปวงนะคะ
อ แม่นางกวักช่วยลูกช่วยหลาน
เจ้าปู่เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าซ่านนะคะ
อืม
ให้สูตรหวยคุณยายจับสามตัวให้หน่อยคุณยายเอ้ยอยากรวยค่ะ
อืม อืม ท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้พรอยู่เด้
ให้คุณยายจับให้สามตัวหน่อยจะได้รวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม
เออ เพิ่นว่า ให้สุขภาพแข็งแรงว่าซั่นท่านผู้ชมว่า
ค่ะขอคุณยายแข็งแรงแข็งแรง
อืม ขอบคุณท่านผู้ชมมาก
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ คุณยาย
เลขวิ่งกับเขาเรื่อยๆ6
ค่ะ
สูตรตรง
ค่ะใช่ค่ะคุณยาย
หวยลาวหวยลาวพัฒนาวันที่24
24วันพุธ
บ่ได้เห็นวันพุธเพิ่นรู้อยู่ดอกเนาะเฮาบ่ว่าวันพุธก็ได้
อืม ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย
หวยลาวพัฒนาสูตรตรงสูตรตรงค่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อยายเขียนให้ก็ได้ สูตรตรงเด้บัดนี้ 96เฮ็ดตัวใหญ่คักๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน เลขชนกันนะงวดนี้อ่ะ
เปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์ตัวเลขชนกันเปอร์เซ็นต์มานะคะประมาณ 90% ก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชม
ชนกัน สูตรตรง เหมือนกันนะ
แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ
สูตรตรงเดียวได้เลยค่ะ สูตรตรง มีทั้งบนทั้งล่าง
ขอฝากสูตรคุณยายช่องแอดเร
สูตรตรงนะคะ
แฟมิลี่ด้วยนะคะ สูตรหวยรัฐบาล
78 01 34
ลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
จับยังไงเนาะมันนี่มาสวยแต่เนาะ
จับลงมาหมดนั่นแหละคุณยาย <laughs> เพราะว่าตัวเลขชนกันอยู่แล้วไงคะคุณยายอย่าง78ก็ได้แล้วชุดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
01ก็ชุดหนึ่ง34ก็ชุดหนึ่งแต่ว่าเราก็รอดูคุณยายจะจับยังไงให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
7
เนาะแล้วแต่คุณยายนะคะ คุณยายชอบตัวไหนเดี๋ยวคุณยายก็ลงมาให้นะคะเราก็ จอเน้นของเราอีกทีหนึ่งนะคะใครชอบ07 ก็เม็ดเดียวไปเลยนะคะ
สวย สวยท่านผู้ชมวันนี้ สิบ่คือเก่าบ่ นี่
เอา เหมือนงวดเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะใครที่ชมคลิปก่อน นี่ไงรัดไว้
เอา69
เอาจะบอกตัวเดิมบ่ยาย
โอ้ยจั
อุ้ยจะไม่99หรือคุณยาย
กว่า
เนาะ
เอา99ให้เนาะ
เอา
เอา
แปลกนะคะท่านผู้ชมคะ
99ให้ท่านผู้ชมก่อน
เมื่อกี้นี่คือ6369ใช่ไหมก็เลยออก636เอ้ย9636ใครชมคลิปนะคะปล่อยไปแล้วนะคะที่เราให้ดูย้อนหลังเนาะไปดูย้อนหลังได้นะคะของคุณยายเข้า4ตัวแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ คุณยายแล้วเลขมาแปลกอีกแล้วนะคะเลขมาแปลกอีกแล้วไปดูได้นะคะคลิปของงวดวันที่22นะคะมาดูตรงนี้สูตรตรง
692
ให้ดูสูตรตรงไปดูย้อนหลังเลยนะคะ ตัวเลขมาแปลกอีกแล้ว คุณยาย แล้วแต่คุณยายเลยนะคะ
อืม นี่
จอเน้น5คู่เหมือนเดิมค่ะคุณยายนั่นแหละ แล้วแต่คุณยายจะยกมาให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
แต่คุณยายจะ
มันคืองามแท้
จอเน้นให้แค่สูตรละ 5ชุดนะคะ
มันก็มักลงมาจั่งซี้เนาะ นี่ก็ยายก็เด้
ค่ะแล้วแต่คุณยายนะคะ
ยายก็ให้07อย่างนี้03ตัวนี้กันอ่ะ
คุณยายชอบตัวไหนก็ยกลงมาเลยค่ะ
81 บ่ เอา81ให้เนาะ
แล้วแต่นะคะ
จ้ะ81
ค่ะ
81ให้นะ
ค่ะ
81 81แต่ว่า14มันได้จับนะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ให้ท่านผู้ชมจับเองนะ
ให้จับเอง ให้บางครั้งก็ลองจับดูนะคะ คุณยายไม่ได้จับให้เนาะ
ยายจับลงมาสี่ยายบ่ได้จับให้จังซี่เด้อท่านผู้ชม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณยายมาเจาะเน้นให้สูตรละ 5ชุดนะคะ
แต่ว่า
ท่านผู้ชมขาไม่เยอะนะคะ สูตรละ5ชุดเนาะ
ถ้าท่านผู้ชมมักให้เพิ่นซื้อจน
ค่ะ
จังซี่ยายบ่ได้จับให้เด้อยายจับลงซี่มันเคยออกซี่นะ
ค่ะ ค่ะคุณยายค่ะ ค่ะเพราะว่าในสูตรตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็มี78 01 34
ตัวเดียวกัน
ตัวนี้ก็78 01 34เลขชนกันตัวเลขไม่เยอะนะคะ ให้ระวัง นานๆทีถึงจะเจอแบบนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ระวังนะคะท่านผู้ชมค่ะ 90% ค่ะ
<laughs> นี่
มา คุณยาย
ยาย
คุณยายไม่ให้3ตัวหน่อยหรือคะคุณยาย
สามตัวเอาอยู่ สามตัว 692 ดึงลงมาจั่งซี้
ขอสักชุดก็ได้ค่ะ
เพราะว่า9692นี่เอาหลักลงมาอย่างนี้เลย
ค่ะคุณยาย แล้วแต่คุณยายนะคะ
สามตัว 692สามตัวเลยค่ะคู่ที่หก นี่99ยายก็เลยให้มาเป็นจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นมาเป็นจั่งซี้
ค่ะ อ่ะ
สวยนะเบิ่งเด้อท่านผู้ชมสวย
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
3ตัวคุณยายจับให้นะคะ692นะคะ ใครบางคนอาจไปดูคลิปผ่านมานะคะ หรือว่าจะจับใส่กันแบบนี้ก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
992 392อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แต่คุณยายเจาะเน้นให้แล้ว
มักนี่ละ มักตรงนี้
ค่ะ ค่ะคุณยายเนาะ
มัก ว่าเลขไปคือกัน
เผื่อใครอยากจับเองเนาะคุณยายเนาะ
เพื่อมันเป่าเลขเหมือนกัน
ค่ะ เลขมันเหมือนกันอาจจะเบิ้ลคุณยายหมายถึงนะคะคุณยายรูดวิ่งหน่อยค่ะ
วิ่ง
รูดวิ่งใส่กันเลยนะคะ
เลขวิ่งกับเขาเดียว
ค่ะรูดวิ่งของคุณยายก็เข้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ให้คุณยายทำสูตรให้เสร็จก่อนเนาะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งลองก็ได้ค่ะคุณยาย ค่ะไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ไปวิเคราะห์พิจารณาเอานะคะ
เป็น ตัวใด
ชอบตัวไหนเนาะ คุณยายให้3นะคะคุณยายให้7กับ3นะคะไปรูดวิ่งเอานะคะ
ให้ 7 กับ3นะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังก่อนคุณยายเปิดให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
จุดตรงนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
6 เข้า 6เข้า
ค่ะ
ให้6กับ5ค่ะ
วิ่ง6ของคุณยายเข้านะคะ คุณยายจะเน้นให้6 6 6 9 7 0 8 5 1 8 18ใช่ไหมคะคุณยายเข้า 69นะคะท่านผู้ชมค่ะ
จ้ะ
นี่เห็นไหมคุณยายก็จับลงมาแบบนี้เนาะนี่ไงนี่ไงที่เราให้ดูนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชม6
<laughs>
3เนี่ยเห็นไหมคุณยายให้6 6ใช่ไหมแต่มาออกอะไรนะ
3มันอยู่กลาง
6 3 6 9เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ จะเหมือนกับ
ไม่ไปไหนออกตัวเดิม
ค่ะนี่ให้พิจารณาดูเลยให้พิจารณาดูนะคะเห็นไหม
<laughs>
ตัวเลขมันจะกองกันเลยนะคะเรากลับมาดูสูตรของเรา
บ่ได้สังเกตเนาะเอาก็ได้
กลับมาดูสูตรของเรางวดต่อไปนี่ไง แล้วทีนี้เห็นไหมคะ9692มาเป็นแบบนี้เป็นคล้ายกับสูตร งวดของงวดก่อนไงคะท่านผู้ชมคะแอดเลเลยบอกว่าให้ระวังนะคะอาจจะ992
จ้า
6มาบ่อย6อาจจะเด้งก็ได้นะคะแล้วก็
<laughs>
ลองพิจารณาดูก็ลองจับ4ตัวดูก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
มันเหมือนกัน
อาจจะ 99มันเหมือนกัน
มันเหมือนกัน
เลขอาจจะเบิ้ล
เพื่อมันเอา6กับ9มาใส่2ลงมาเนี่ย
คือเปอร์เซ็นต์เข้าคือ
นี่
90% เลยนะคะท่านผู้ชมคะนี่คือเราวิเคราะห์กันเนาะ
สวย เลขวันนี้สวย
ค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะใครที่มาติดตามนะคะสูตรตรงของคุณยายเนาะ ค่ะคุณยายให้พร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อที่ยายเฮ็ดนั่นให้ถูก ให้รวยๆให้มันหมาน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อยายเฮ็ดให้ก็ได้
ให้พรด้วย
ให้
ให้มีโชคมีลาภ
รวยๆให้มีโชคมีลาภ จ้าให้